สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับสถานการณ์ราคายางพาราในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้ราคายางยังปรับตัวดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันค่ะ ว่าราคายางของยางแต่ละชนิดนั้นนะคะ จะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างค่ะสำหรับวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ วันนี้ราคากลางอยู่ที่ 64 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 53 สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 61 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 74 บาท 66 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 75 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 71 บาท 66 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 78 บาท 42 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 75 บาท 42 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคากลาง 56 บาท 8 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 53 บาท 8 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคากลาง 28 บาท 4 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 4 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 25 บาท 4 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ราคากลาง 30 บาท 84 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 5 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 27 บาท 84 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% ราคากลาง 36 บาท 45 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมา 6 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 33 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยเครป ราคากลางวันนี้ 39 บาท 25 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 6 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 36 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางยางพาราในวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ค่ะ